พูดน้อย
หรือแดงวะ
ทำไม
แดงดิ
เวลาพี่กิจโผล่มา
วู้ วู้ฮู
โอ้โห้
ใครอะ
ซ้ายซ้าย
ผมเป็นเด็กครับ ผมเป็นเด็ก
อยากเป็นหมอ
ผมเป็นเด็กอะ
หนูก็เป็นเด็ก
ไม่ได้เป็นหมอว่ะเซ็ง
เป็นโอ้โหทุกคนดูดิ
แดงบ้านบ้าน
เราอยู่ข้างนอกนี่เราแบบหนาวมากเลยอะโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะไอเด็กหัวจุกมันทำลายข้าวของ
เออทำไมคุณทำอย่างนั้น
เออรู้สึกว่าที่นี่จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะดูดิ
อุ้ย อ๋อนึกว่าคีย์การ์ด
มีแบบ ป้ายติดเต็มไปหมดเลยอะตอนนี้เราต้องรีบหากุญแจรู้สึกว่ามันจะไม่มีทางออกแล้วทุกคนเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้เพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
ฆาตกรอาจจะใช้จังหวะนี้ในการฮุกพวกเราก็ได้
อุ้ยน่ากลัวต้องอยู่ด้วยกันสามคนหรือเปล่าน้องดำ
เฮ้ยอยู่กับใครก็ได้ที่ไม่อยู่กับพี่กิตอะฉัน
อะไร
ไม่ไม่บอกเลยว่าฉันไม่ชอบ
พี่เป็นเด็กพี่เป็นเด็กของจริง
เฮ้ยเฮ้ย
ทำทางหนีทีไล่ก่อน
แต่ก่อนหน้านั้นคุณมันเด็กของปลอมไง
เอ้ยพี่ ก็ก็ก็ก่อนหน้านั้นก็ก่อนหน้านั้นสิ
เฮ้ย ในบ้านเนี่ยเขาตกแต่งธีมคริสต์มาสด้วยทุกคนสุดติ่งอะ
อืมโยนทิ้ง
จริงแล้วเหรอ
เฮ้ยเงินเงินเงิน
เฮ้ยแถมยังมีเงินด้วยอู้เก็บไว้เลยทุกคนเราจะรวยแล้วนี่น่าจะเป็น
พี่เปิด
อืม
เป็นเจ้าของบ้านแน่นอน
ประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
โอ้ยเปิดแล้วเหรอโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมไปเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเปิดประตู
เย้
ใครเปิดประตู
ไม่แล้วทำไมแป้งแล้วทำไมแป้งต้องร้องอย่างนั้นนะแป้งเป็นใช่ไหม
ฉันเป็นอะไรล่ะ
เออแป้งเป็นเหรอ
ทำไม
โอ้ย
เฮ้ย
คุณ
เจ็บ
โอเคโอเค
เอ้าใครใครโดนตีใครโดนตี
รู้สึกว่า ที่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีประตูชั้นล่างด้วยนะซึ่งเป็นทางออกของเราเราจะต้องรีบหากุญแจแล้วก็ต้องรีบทำ
อืม
quest บางอย่างอะ
มาเลย
นี่ผม ผมอยู่กับใครอ่ะ
ไม่รู้จะไม่รู้ว่านายอยู่กับใครแต่ฉันรู้แต่ว่าเฮ้ย ข้างบนมีกรงขังเพียบเลย
นายโดนขังป่ะเนี่ย
นี่น่าจะเป็นที่ขังแน่นอนอะ โหแล้วในกรงคือมีนมด้วยแน่นอน
เขาเขาเขากันเด็กหิวอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเออใครอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมเจอกุญแจสีแดง
อ่า
อุ้ย ใครใคร
นายล่อพวกเราให้ไปหาหรือเปล่าพี่โม
เฮ้ยเฮ้ยผมโดนไอ้ ใคร
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ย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 
ไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่กิตอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
พี่กิตอยู่ไหน
ฆาตกรฆาตกรเอาเอาคืนผมครับผมผมตายคนแรก
เอา
เอา
อ้าว
สมเลย
บอกเลยครับ
ว่าเอ้ย
ฆาตกรมี skin ครับผมบอกเลยผมไม่รู้อะผมไม่รู้
เอามี skin ไม่
ไอ้
พี่
พี่
ฆาตกรมี skin เหรออ๋อ
ไหม ไหม
พี่ไม่ได้ซื้อ
รู้เลยอ่ะรู้เลย
พี่ไหมชัวร์
โอ้โหผมว่า
รู้เลยคนที่แพรวพราวที่สุดในที่นี้
ไอคน <laughs> ไอคนพูดนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันอยู่กับเด็กดอย นี่นะฉันไม่เชื่อใจใครฉันไม่เชื่อใจใคร
โอ้โห นี่ เอ้ย
นี่ใครพี่กิตเหรอ
ไม่มีเลยวะ
พี่พี่ตายไปแล้ว
นี่
พี่ตายไปแล้ว
นี่นี่
ปางหรือเปล่านี่ปางหรือเปล่า
นี่
คนถือกุญแจแดงคือใคร
พี่พี่พี่ จุ๊บแจงหันไปดิ
พี่โม่พี่โม่หรือเปล่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเออไม่ใช่พี่โม่เป็นเป็น skin ปกติพี่โม่อยู่กับหนูเลยนะพี่โม่
ไปไปไป
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ แตงอยู่กับแตงอยู่กับเด็กหม้ออ่ะ
เอ้ยได้ไงโถ่เมื่อกี้แป้งไม่เห็นว่ะ
ไม่
แตงอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแม่อยู่ไหน
อ้าย
ตะกี้
เอาอยู่ไหนกันเนี่ย
ตะกี้แป้งไม่เห็นว่าเขาแฝงร่างต่อหน้าแป้งแล้วแป้งไม่เห็น
ไม่เห็น
พี่โม่พี่โม่มานี่เร็ว
อยู่ไหนอะหนูไปช่วยหนูไปช่วย
เราต้องไปไข
ไข่ตรงไหนวะเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย
ชั่วมากอะ
น่าเศร้า
น่าเศร้า บ้าน่ะ ไม่เห็นกุญแจเลยอุ้ยเงินเงินเงิน
อันนี้ปางอยู่ไหนทำไมไม่มาอยู่กับเพื่อน
พี่หนูหลงทาง
เอาก็
พี่หนูอยู่ในห้องที่มีภาพวาดบ้านอะ
พวกคุณก็แยกกันอยู่นะไม่มีใครอยู่ด้วยกันเลยนะเนี่ย
เออมันแยกกันอยู่หมดเลยเนี่ย
นี่ผมอยู่กับ Jubjang
โม่
เฮ้ยทางนั้น มีคน
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
พี่อยู่ไหนอะ
ไม่ต้องมาเลยพี่ไม้ไป
ไม่พี่ไม่ได้เป็น
เฮ้ยจอจอกุญแจว่ะ
ไอ้ปาง ไอ้ปางเป็น
หนูไม่ได้เป็น
อ้าว ปางเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ไว้ใจพี่โม่
ผมหาประตูทางออกไม่เจออยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่ข้างล่างอะ
จอจอเก็บกุญแจม่วงไปยัง
เอ้ยใครวะ
เอามาแล้ว
ปางปาง เขาอยู่ตรงนั้นกัน
ประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหแล้วกุญแจต้องไปขายเอ้ยไปไกลๆเลย
อุ้ยใครวะ โอ้โหเยอะ
ไปไกลๆเลย
โอ้โห ผมหากุญประตูไม่เจอ
ไปเลย ไม่ยุ่งพี่โม่มาทางนี้มาทางนี้
คุณ คุณไม่ต้องมาตามผมเลย
คุณพามันไปตูประตูที
ไม่ต้องไปไกลๆ
แล้วปางอยู่ไหนเนี่ย
ประตู
หนูหลงหนูขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย
ไป
พี่อยู่ไหนอะ
ใต้ดิน
ถ้าคุณไม่พาผมมาประตูเนี่ยคุณจะตายกันหมด
อยู่ไหนกัน ขอร้องล่ะ หนูหาไม่เจอพี่
ปางไปไกลๆไป
<laughs> เราต้องไล่ไล่ฟังขนาดนั้น
ไม่ต้องมายุ่งหรอกปางปางจะไปไหนก็ไป
ผมไปหาประตูกันละ พวกคุณมัน หาก็ไม่เจอ
เฮ้ยพี่โม่ พี่โม่อยู่ไหนวะ
เก็บไปยัง นี่ไงอยู่ข้างเนี่ย
เฮ้ยปางวะเนี่ย
ไหนอะทางไหน
ไอ้ปางแปลงร่างแล้ว
ปางเป็น
โอ้โหเราจับแล้วเนี่ย
บ้าพี่พี่ไม้อยู่ไหนเนี่ย หนูอยู่ข้างนอก
โอ้โหต่อหน้าต่อตาปางอย่ามาไอเด็กดำ
โอ้โหแล้ว อย่ามาพูดเขาอยู่ด้วยกันหมดทุกคนเนี่ย
พี่หนูอยู่ข้างนอก
หมวกจอจอหมวกเก็บหมวก
คนโป๊ปด
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นพ่อกร
ผมหาประตูไขไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ย
หาไม่เจอเหมือนกัน
หาไม่เจอเหมือนกันวะ
อืมจริงเหรอหนูก็หาไม่เจอ
แล้วกุญแจดองอยู่กุญแจแดงอยู่เดี๋ยวที่ผมสองดอกก็รวดอะหาย
อยู่ที่ผมดอกหนึ่งอ่ะ
แดงมันเยอะจัด
โอ้โหเต็มเต็มเลย
อุ้ยนั่นไงโอ้โห
อ้าวแล้วจอจอไม่ได้เดินไปด้วยเหรอ
อ้าว
ว่าพี่โจโจอยู่อยู่ไหนเนี่ยพี่
ไหนวะ
นี่ไง Jubjang
พี่แจงพี่แจงหนูเห็นกุญแจพี่
คุณอย่าปากุญแจทิ้งนะ
เอาฟังกุญแจทิ้งโคตรหาเลย
เราต้องห้ามแยกกัน
ไปไกล
พี่แจงพี่แจงหนูมีกุญแจนะพี่
ๆไกลๆ
โหแล้วเมื่อกี้ผมมีแดงสองไข่ได้ก็คือจบแล้วเนี่ย
พี่แจงอยู่ไหนพี่
ไม่บอก
พี่
โคตรจุกโคตรจุก
ยังไม่เจอที่ไข่เลย
โอ้ชั่ว
เอ้ยปางมันชั่วบอกแล้วไง
อืมพี่อยู่ไหนอะ
ไม่บอก
พี่หนูหนูไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ก็แล้วแต่ก็คลิปแกก็ยี่สิบสามนาทีก็คือแค่วิ่งหาฉันฉันจะวิ่งออกไปเดียวเลย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
แกจะแกล้งให้แกตัดให้ตาแหกไปเลย
โคตรชั่วร้ายอ่ะ
จะตัดคลิปตาแหกแน่ไอ้ปางแกบังอาจฆ่าพวกเพื่อนฉัน
ไม่เป็นไรปางตัดตัดตัดไม่ยากแค่หั่นทิ้งทั้งมุทั้งยวงอ่ะ
อืมพี่แจงหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่หนูเดินวนแล้วเนี่ย
แบบอืมเนี่ย
ปางถ้าปางอยากรู้อ่ะปางหาตู้หนังสือเข้าไปแล้วไปกดโซน่าซะ
เฮ้ย
น่าคือ
ลูกแจงที่พื้นตะเกีย
อะไรอ่ะ
หม้ออะไม่เก็บหม้อ
เร็ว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 แกคือความหวังเดียวของพวกเรา
ใช่
เรื่องตรงๆนะแกหลงทางว่ะพี่
ไม่เป็นไรพี่ก็หลงเหมือนกัน
อืม นกหนูร้องดังมากเลยอ่ะหนูหลงทางมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
หลงทาง
เออ
พี่หลงทางว่ะจริงพูดจริง
หลงทางหลงทางกันใหญ่หลงทางกันใหญ่
ทำไมหนูไม่เจอ
เฮ้ยมีตู้ข้างบนพี่แจงไปเปิดยัง
เอาพี่
ตู้ข้างหน้า
หนึ่งสองสามสี่
ข้ามพันไม้ไปมีไหมไม่มีว่ะ
โห
โหเดิน
ว่างอ่ะ
พี่อยู่ไหนกันน่ะ
บอก
เดินดังเดิน
อยู่ไหนกันอ่ะมีอยู่สองคน
เดินดังเอียดเลยน่ะ
เออเฮ้ยเขาเขาหลอกเขาแอบอ่ะเขาแอบอ่ะ
พี่แจงพี่อยู่ไหนออกมา
อะไร ไม่บอกเว้ย
ก่อนแล้วอยู่ไหน
บอก
ไอ้ปากก็หาไม่เจอ
พี่หนูหาไม่เจออยู่ไหนพี่
บอก
ออกมาเถอะนะ
อย่างจุก
เฮ้ยแจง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 
ฮะ ฮะ
อ่ะกลับหลังหันกลับไป
อืมโอเคพี่หนูรออยู่ตรงเนี้ย
เห็นเห็นข้างบนปะตรงตู้มีกุญแจ
ข้างบนไหนอะ
ตรงตู้อะตรงเพเพดานอะเพดานตรงไม้เหนือไม้เอ้ย
นู่นเหรอ มันไม่ใช่อันนี้ดิพี่
สีที่ต้องการสีที่โดนสีที่ใช่
เออนั่นน่ะ
มันไม่ใช่สีนี้อะดิพี่
ใช
เอาเครื่องเอาเครื่องเอาเครื่องบินไปปาเอาเครื่องบินไปปา
่ ใช่มันเหลือมันเหลือสองมันเหลือสองแดงกับฟ้า
พี่แจง
มีมีมันมีแดงกับฟ้าขาดขาดแค่สองอัน
พี่อยู่ไหน
บอกแกให้โง่เหรอ
ไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องมาตรงประตูใช่ไหม
หนูยืนรอตรงนี้แหละหนูยืนรอพี่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยครบครบ
เอ้ย
เนี่ยเอ้ยความยากคือออกไปจากประตู <laughs> แม่งหาไม่เจอไอ้ปางแกอย่าขี้โกงดิวะฉันเหลือฉันคนเดียวแกปล่อยฉันรอดไม่ได้หรอ
ได้พี่
แกมาพูดคำพูดเนี้ยถ้าเด็กโกหกโป้ปดและฆ่าคนอื่นอย่างแกหรอก
ได้
ตอบ
หนูอ่ะได้พี่สาวหนูมาเต็มเต็มพี่แจงอยู่ไหนอะพี่
มึงว่าแป้งกวนตีนเหรอ
กันเลยว่ะ
เอาเว้ย มันต้องได้เว้ยจอ
<laughs>
โอ้
จังหวะ
มันไม่ได้
โห
นี้แหละ
เลยพี่
ออกตู้มาเลยออกตู้มาเลย
คือใกล้กันมากแม่ พวกคุณแบบเหมือนเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ
พี่อยู่ไหนอ่ะ พี่อยู่ไหนอ่ะ
ว่ากูว่าปะปางแพ้
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมว่านะ
พี่มองหาใครไม่
ตู้ไงปางในตู้อะ
โอ้โหปาง
รู้เหรอ
เออในตู้ตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ มันไม่ใช่ มันบอกว่าอีกตู้นึงอ่ะ อีกาบอก
<laughs>
ไม่ ไม่มีการขึ้นข้างบนหัวด้วยเหรอ?
ไม่อีกามันบอกให้
เออ
ไอ้กามันบอกแค่ว่ากุญแจอยู่ตรงไหนแค่นั้น
กุญแจนี่
แต่พี่ถือกุญแจอยู่อ่ะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกตำแหน่งเด็กน้อย
เฮ้ยจอหนีไป
อ้ายพี่แจงพี่มัน พี่มัน พี่อยู่ไหน
หนีไป จอหนีไป
พี่แจ
<laughs>
ง โอ้พี่มันดักส้ม พี่มันเป็นเด็กไม่ดีพี่แกล้งหนูทำไม ไม่ไปไหนแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้
เอาดิเอาดิ
ไปแล้วยี่สิบนาทีก็จะอยู่ตรงนี้ น้องบอกว่าพี่อยู่ตรงนี้อ่ะ
จบแล้วนะ
<laughs>
โอ้ไอ้ปาง
เย้
คุณอย่าแกล้งปาง
ปางโดนแกงเหรอ
แย่เลย